เย็นสบายครับ เย็นสบาย
ได้พอดีเลย
เย็นสบายดูหัว
ไปดูไปเถอะพี่เตย
จากกล้องไปก่อน กล้อง
안녕하세요 คำไป
เอามันผสมลูกครึ่งนี่หว่า
อุ้ย ตกให้เกียรติฟันหญิงด้วยนะคะ แล้วทำกับหญิงขนาดนี้ให้เกียรติฟันหญิงด้วยนะคะ
วันนี้ก็อ้าวเก้าอี้กูไปแล้ว เก้าอี้ไป
อากาศดีเต็นท์ไม่ปลิวไม่ต้องวิ่งตามคอนเทนต์อยู่ได้สบายสบายเดี๋ยวดูกัน
เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้
เดี๋ยวมาดูกันว่าจะจริงไหม
ว่าจะจริงอย่างที่พี่บอกไหมใช่ไหม
จะ 12 องศาไหม
โอเคเดี๋ยวเราจะมาลองลุ้นกัน 12 องศาไหมแต่ตอนนี้เรากำลังขึ้นเขา
<laughs> 12 องศาไหม ใช่ คือทางขึ้นเยอะมาก
ถึงแล้วครับจุด register ของเราลงทะเบียน อีกคนนึงคิดถึงห้องน้ำครับไม่ได้คิดถึงลานกางเต็นท์
อีกคนนึงคิดถึงชีวิตด้วยเหมือนกันค่ะคือ รอดใช่ไหมเราจะรอดใช่ไหม
เดี๋ยวเราจอดลงทะเบียนกันก่อนนะครับแบบของเราวันนี้เป็นไงฮะ
12 องศาเลยค่ะคือถึงขั้นร้องเลยครีมกันแดดอยู่ไหนคือ12 องศา12 องศานะคะคือ
เสื้อกันหนาวพร้อม
เสื้อกันหนาวพร้อมละ
โอ้โหสุดยอดเลย
เหลืออย่างเดียวอากาศค่ะยังไม่พร้อม
<laughs> ไป
คือทุกอย่างพร้อมหมดเลยเอาลงไงเนี่ย
เธอจะลงอะไรงี้
พี่เตย
สไลด์เลยแพรสไลด์โชว์เลย
พี่เตยให้หนูทำ เพราะว่าอากาศมันร้อนจัดแกน้ำมันเป็นฝ้าสีเขียวอะ เราว่าน่าจะใช่แน่เลย
เดี๋ยวค่อยว่ากัน เดี๋ยวเรา ไปเตรียมลงของกันก่อนนะครับ
อันนั้นร้านอาหาร
เดี๋ยวจะยกลงมาให้
อ๋อเขาเชื่อมาเก็บตังค์เองหรือเปล่า สบายสบายกลับไปเริ่มสบายแล้ว
มันสบายมากแพร
หน้าที่จะพาไปเป็นน้ำตกน้ำร้อนก็คือ
ตอนนี้ไม่สูง
แล้วอะไรตอกอ่ะ
เอามุมไหนลูกเอานี้ใช่ไหมแล้วเดี๋ยวหันมาแพรใช่ไหม เอาสนุกกำลัง ฮะ ไม่เหลือค่อยว่ากัน
เออ ตักสมองให้แทนหน่อย
นี่อันนี้กาวชีสของคุณแพรรี่
ดาวชีวิตของหนูผู้แรกเริ่ม
หันหน้า เออให้มันหน้าไปอย่างนี้เออพอนั่นแหละ
ให้โอกาสหนูได้ลอง พอหนูกลางปุ๊บทุกคนวิ่งหนีเลยนะ
ทำไมครับ
ใหญ่จัด
เป็นโยน
ใหญ่จัดค่ะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะให้โอกาสหนูก่อน
ให้โอกาสครับวันนี้
ให้โอกาสหนูทำมาแล้วหนูทำมาแล้วหนูกางที่ห้องมาแล้ว
<laughs>
แทบไม่มีที่อยู่เลย
ทำไมอ่ะมันใหญ่จัด
คือใหญ่ครับห้อง
เออ
นี่เต็นท์ห้องหนูใหญ่แค่ไหนอะกางเต็นท์นี้แล้วเต็มห้องอะค่ะ
นี่ทางข้างหน้าอยู่ตรงไหนหรือว่าใส่แค่ไปสองฝั่ง
อันนี้ข้างหน้าครับอันนี้ข้างหน้า เอาข้างหน้าหันเข้าไปข้างในเลย
นี่น้องกำลังจะเกิด
โอ้โห
แต่กับกู <laughs> บัตรมินมี
เกิดแต่ก็
หนูต้องนอนขดทั้งคืนไหมคะเนี่ย
เฮ้ยมันเชือกมันสั้นอ่ะมันผูกได้แต่เงื่อนตายเหรอ
ไม่พี่เตยมันไม่ต้องผูกนี่
ไม่ต้องผูกก็ได้เธอเอาแค่นั้นก็ได้อ่ะ
เหรอใช่มันเอาไว้ผูกเวลาจะเก็บอะค่ะ
เออ
อ๋อโอเคค่ะ
ถ้ามีหมอกไอ้มี อะไรน้ำซึมก็ค่อยว่ากัน
เออ มันไม่มีอะไรให้ต้องซื้อเยอะ
คือเรายังหวังมีหมอกกันอยู่เหรอคะตอนนั้น
หมอกมันลงครับ
คือเราหวังว่าตอนเช้าเราหวังว่าเดี๋ยวจะหนาวกันอยู่ใช่ไหมคะ
เอาครับเต็นท์คุณแพรรี่ครับ
ปลาร้า ปิดเต็นท์กันเดี๋ยวฝุ่นเข้าค่ะ
นะปิดเต็นท์ค่ะจะฝุ่นเข้า
ปิดเต็นท์ปิดเต็นท์
ฝุ่นจากไหนก่อนนะ
อุ่นเดี๋ยวลมเข้าหนาวซะด้วย
อย่าทำให้ก่อนจะตอกนี่ให้ก่อน
หนูตอกให้แล้วพี่อ่านมาใส่มุม
เช้ามานี่ต้องเคลียร์เต็นท์ก่อนเลยนะร้อนเต็นท์แบบ
ไปมาอยู่ในร่มก่อน อย่าร้อน
หน้าที่นี้เขาเป็นของเขา
พี่กลัวเองเข็ดไม่ใช่หรอก
คืออยู่แค่คิ้วปาก หน้าเหนือขนาด
จริงเหรอ
มาเลยพี่พาไป
หนูอะเคยนอนในศึกษา
เฮ้ย จริงปะเนี่ย
จริงสิโรงเรียนหนูเป็นคลิปนะ
เขาพานอนในที่
เจออะไรที่มันจึ๊กหรือยังครับวันนี้
ยังไม่เคยเจออะไรที่มันจื้อเลย
เจอแล้วค่ะ
ยังไม่เจอเลยเพราะว่าถือว่าสบายค่ะยังสบายอยู่
ยังสบายอยู่ใช่ไหมครับ
ชอบเพราะเรามัน
ไม่อยากให้ครั้งแรกของน้องเป็นครั้งสุดท้ายนะครับ
เอาเอ๊ะแปลก
เพราะว่า
แปลกๆไปเราไปลุยงานกันต่อเลย
เอ๊ะแปลก คือหนู
ทุกคนก็จะมากระจกกันอยู่ตรงนี้นะครับเพราะว่า
ลมอีกแล้ว
มีร่ม
มีร่ม
มันรักอบอุ่นนะอบอุ่นชอบความอบอุ่น
สุด คือ
ต้องอยู่ใกล้ชิดกัน
เตรียมแม้กระทั่งถุงเท้าเพราะว่าเดี๋ยวจะหนาวมากตอนคืนก็ผมไม่พอ
โอ้โชว์หน้ากล้องเลยถุงเท้าเป็นไง ถุงเท้านี้ติดลบกี่องศาครับสามารถกันได้
คือพี่อ่านบอกว่าประมาณ12แล้วตอนคืน8คือเลยคือกลางวัน12กลางคืน8เราพกถุงเนาะไอ้ถุงเท้ามา2คู่
โฆษณาเกินงามไหมครับ
คือพูดอ่ะ
ไม่ได้ชาร์จมาสักอันเลยครับ ใช้ไฟให้เป็นประโยชน์นะ
งั้นให้20ดีนะไม่แพง
แม่
คุณแพรรี่รู้สึกลำบากไหมครับวันนี้
ยังแต่เมื่อกี้น้ำมังคุดลำบากสุดเลย น้ำมังคุดลำบากที่สุดในวันนี้แล้วค่ะ
อย่าเพิ่งครับอันนี้คือไก่ อะไรครับอันนี้
คือไก่ทอดค่ะอันนี้ เอามาอุ่นกินอีกทีนึง
อันนี้คือคุณเรียนวิธีการนี้มาจาก
ใช่คือ
ค่ายไหนครับ
ใช้แสงพระอาทิตย์ค่ายบางบ่อคอนแวนต์ค่ะ
บางบ่อคอนแวนต์
บางบ่ออ๋อผิด พี่เตยบอกว่าถ้ากูให้มึงย้ายมากูถ้าจะเอาไก่วางกูจะให้มึงย้ายทำไม
<laughs>
เสียบ้า
เดี๋ยวเรามาดูครับไก่ในวิธีการทอดไก่
บางบ่อคอนแวนต์สอนมาค่ะ
อุ่นไก่ด้วยอุณหภูมิกี่องศานะที่เราว่า
37 องศา
37องศา แม่งเอ้ยทอดไข่ไหม้เลย
ใกล้จะแบบใกล้แล้วเดี๋ยว 12 แล้ว
เรายังรออยู่นะครับ32ไปสู่12องศาคืนนี้
อ่ะหนูเข้าพี่เตยออกหนูออกพี่เตยเข้า
ยอง
มันเหมือนเกียนว่ะมันก็ยังใส่แค่ก้อนเดียว
ค่าจ้างเด็กเสิร์ฟเท่าไหร่ครับวันนี้
วันนี้ขอแค่ขอพัดลมตัวเดียวพอค่ะ
พัดลมตัวเดียว
ขอพัดลมตัวเดียวพอค่ะ
โอ้โห
โอ้ย
แล้วมีอยู่ตัวเดียว
เอา หิวก็ไม่บอกอะเราอะ
อ้าวน้ำมันระเหยหมดเลยเห็นไหมอากาศติดลบอ่ะ
หิวก็ไม่บอกอะ
เออ
หนาวยังไงวะเนี่ย
หนาวแบบอากาศติดลบวันนี้
เดี๋ยวหนาวแล้วค่ะเดี๋ยวหนาวแล้ว
หนาวกันไปยาวๆเห็นไหมเนี่ยเสื้อกันหนาวเต็มยศเลยเนี่ยเสื้อกันหนาวทุกคนเห็นไหม
อีกแป๊บนึงอีกแป๊บหนาวแล้ว
กันหนาวทุกคนครับวันนี้
หนาวจัดเลย
กันหนาวแบบ
ผ้าล่มทุกตัว หนาวจัดเลยแต่ว่าเป็นผ้าร่มทุกคนเลยนะ เฮ้ย
อะไรนะครับความหวังอะไรนะครับเมื่อกี้
ความหวังไม่ใช่สิ่งที่มีมาตั้งแต่แรกเริ่ม ความหวังจะเกิดขึ้นกับคนที่เชื่อว่ามันมีอยู่จริงเท่านั้นตอนนี้
แล้ววันนี้คุณหวังอะไรครับ
หวังว่าจะเจอ 12 องศาอยู่ค่ะ แต่ว่า เธอพูดขณะที่กำลังท้าทายพระอาทิตย์ที่กำลังขึ้น แย่เลย
แย่เลยค่ะ เป็นบรรยากาศหลังจาก คุณแพรรี่กางเต็นท์เสร็จนะครับ สวยงาม เปิด Open Air สุดยอด บรรยากาศอย่างดี ตอนนี้ลมเริ่มมาแล้วครับ ลมเริ่มเย็นละ นี่เราก็กางกันตรงนี้เลย วิวหน้าเต็นท์ วิวหน้าเต็นท์สวยๆแล้วครับ พระอาทิตย์ตกด้านนี้พอดี ตกเข้าหน้าเลย <laughs> รอตอนเช้าน่าจะเย็น นี่แพรรี่เป็นไงครับ
ชอบบรรยากาศมากดี
อันนี้โหอเมซอนนี่กินคุ้มเลยเนาะ
กินคุ้มแก้วเดียวเอาคุ้มเลยเพราะ
วันนี้โปรโมชั่นอะไรนะที่คุณว่า
แก้วที่2ลด 50%
เป็นไงครับคุณชวนพรรคพวกไป
สั่งเลย สั่งแพงที่สุดเท่าที่เคยกินมา
แล้วเป็นไงครับผล
ตอน 11 โมงโปรเริ่มบ่ายสอง
โบลมบ่ายสอง
บ่ายสอง
อร่อยไหมครับ
แย่เลยหวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบเลย
ขายฝัน
ใช่ฝันหนูสุดๆอ่ะ
<laughs> ราคาเต็มน่าสงสาร โอ้ยโดนส่องครับโดนส่อง เฮ้ยใจเย็นเฮ้ย
คือใจมันรีบ ใจมันว้าวุ่น
แกไปรอตรงนู้นนี่แกอย่าเพิ่งแกต้อง
อย่าเพิ่งนะ
ใจมันว้าวุ่นไงคือรีบ
ขึ้นมาก่อน
อย่าเพิ่งสอง
จะขึ้นแล้ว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 
ขึ้นได้ไหม เอา
เอ้ยหนูได้ล่องนะหนูได้ล่องหนูได้ล่อง
เอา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  เอาเร็วๆ
ไปหนูไป
ไม่ได้ เอ็งวางแก้วน้ำก่อน
ไปหนูไปเถอะพี่เตย
จากกล้องไปก่อน จากกล้อง
พี่เตยพี่เตยไปหนูก่อน
โอ้ย
ตอนนี้พี่เตยทำหนูแย่มาก
โอ้ย เล่นอะไรกันเนี่ย
ทำไม
เอาใหม่เอาใหม่เอาพร้อมกันเอาพร้อมกัน
ไม่เอาแล้วไม่เล่น
อันนี้แบบเอาไว้เข้าน้ำปลาตอนเช้า ทำไปก่อนเดี๋ยวก็โปเองค่ะ พูดอ่ะอันนี้เขายังกินได้ไหมเขายังกินได้ไหม <laughs> เล็กขนาดนี้ พี่เตยบอกไม่เป็นไรนะพี่เตยจะจัดการเอง
ถึงตอนนี้เป็นไงบ้างครับ
ขนาดกินตะเกียบ
ตอนเช้ายัง
มีใครเอาตะเกียบไหม
ตอนเช้าเป็นไงบ้าง
ตอนเช้ายังรู้สึกว่า
โอ้
เออเปิดฝา
เว้ย
ย
สิ
ความรู้สึกตอนนี้คือ
เลยคอนเทนต์วิ่งเข้าหา
เปิดฝาคือจบ หนีก็หนีกันสองคนเนอะหนีกันกระเจิงเลย
ปิดก่อน
ซะเลยอะสุกเร็วซะแล้วอะ
เอา ไม่ตั้งใจเอาอีกแล้ว
ไม่อะ เปิดก่อน เปิดสิเปิดพลาสติกสิ หญิงไม่ไหวเลยหญิงไม่สู้ที่หลังชวนหญิงมานะคะหญิงอาย
บีบใหญ่เลยจุกยังไม่เปิดเลย
หญิงว่าหญิงยังขาดประสบการณ์ค่ะ จะบ้า
ไม่หญิงแล้วหน้าม้าของเขา
หญิงนั้นนะมาของเขา
ดีนะ เปิดตรงนี้สว่าง
ป๊าดดีขึ้นเยอะ คือมีอรรถรสในการกินมากค่ะ
กินอยู่ในความมืดตั้งนาน
ให้หนูนั่งหน้ามืดตั้งนาน
กินหมูดิบไปหลายชิ้นแล้วค่ะ
พรุ่งนี้ตื่นเรียกไม่ได้ยินแล้วนะคะ
ดับ
ตอนเย็นหูดับตอนกลางวันตับไหม้ ร้อนอ่ะ
ไม่แพ้
หลายอย่างนะ
หลายโลกจังวะ น้ำจิ้มไหนอ่ะนี่หรอเอาที่เผ็ดที่สุดอ่ะ
ไม่มี ที่ทั่วไป
อุ้ย
อันนี้เผ็ดไหม
เปรี้ยวๆ จิ้มกังตุ้งของ กรุบกรุบนุ่ม สามทุ่มครึ่ง
สามทุ่มครึ่งครับ
สามทุ่มครึ่งบรรยากาศดีมาก
อ่ะยังครับเรายังไม่ได้เปิดไมค์ครับ
โอ้ย
เดี๋ยวเปิดไมค์ก่อนครับ วันนี้เป็นไงบ้างครับ
เริ่ม คือน่ากลัวอยู่เหมือนกันนะคะหน้าหนูอะค่ะ คือไม่ได้เลยเหมือนเพิ่งงมขึ้นมา
ครับ วันนี้ก็อ้าวเก้าอี้กูไปแล้ว
โอ๊ ย
เก้าอี้ไป
คือคอนเทนต์ คือ ไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่นะคะ คือไม่ค่อยเหนื่อย พูดตรงไม่ค่อยเหนื่อย มีอะไรให้ตื่นเต้นดี
มีอะไรติด
โดยรวมอ่ะ
โดยรวมของลานเป็นไงครับโดยรวมของลาน
เงียบมากสงบ สวยคน ขนาดคนเยอะยังเงียบอ่ะคนไม่ค่อยเยอะมากหรอก7-8 ลาน 7-8 เต็นท์
7-8 เต็นท์ใช่ไหมฮะ
ใช่แต่ก็คือสงบเงียบเพราะว่ามันแบบว่า มันไม่ได้กางอยู่ใกล้เกินไปอ่ะแล้วมันก็
พูดดังๆครับไม่ต้องกลัวครับ
อ๋อไม่ต้องกลัวไมค์นะคะเป็นคนกลัวไมค์ค่ะปกติเป็นคนเรียบร้อยไม่เคยทำอะไรอย่างนี้เลย
อ๋อย
คือแบบว่าสวยมากเห็นแบบภูเขาแล้วก็เห็นวิวแบบข้างล่างเป็นไฟเป็น
อ่า
ถนนอะไรอย่างเงี้ยได้สวยอะทุก ทุกวิวที่เขาให้กางอะคือมันแบบเห็นวิวสวยหมดเลยไม่ว่าจะหันเต็นท์ไปทางไหนอะ
อ่าอันนี้
คือใช่
ประทับใจเลยสำหรับการมากางเต็นท์ครั้งแรก
ชอบวันนี้ ใช่
บรรยากาศล่าสุดนะครับ
3 ทุ่มอะดีอะลมเริ่มเย็นแล้วอะ คือสังเกตได้จากเสียงเพราะว่าไปหมดแล้ว คือภูมิแพ้พยายามกำเริบแล้ว
อืม
หยุดได้วันหนึ่งก็ทำงานวันหนึ่งก็หยุด2 วันก็อย่างนี้ก็นะ ดีมันแบบว่าตื่นมาแล้วบรรยากาศอย่างเงี้ยหันไปก็เจอเขียวๆจริงนะ แล้วข้าวแม่มันสักก้อนอยู่ตรงเนี้ย
จริงเหรอทำไมก็ถึงทำไม่ได้
แม่งเอ้ยตอนโดนน้ำร้อนมันไม่หาย
เฮ้ย
ละลายบ้างเหรอ
มีนกให้ดูด้วยแพ้เว้ย เป็นไงเป็นฝูงเลยข้างล่างอ่ะเห็นไหมบินกัน
ที่เราถ่ายสิ่งที่เป็นซีเหลือแต่ไข่หนูหมดเลย เขาก็จะด่าเราว่า แล้วเธอไม่ใส่เบียร์คะพี่ว่าหนูจะเอาไข่เข้าไปนอนในเต็นท์ได้ไหมคะ พี่ว่าหนูจะต้องเก็บไข่กับ KFC เข้าไปนอนในเต็นท์ด้วย
ว่าต้องนอนกกเลยอ่ะพี่ว่า
ไข่กูไปหมดเลย
เป็นไงโดยรวมสรุป2วัน 1คืน
กลาง สรุปคือ 1 คืน 2 วัน
อ๋อ1คืน2วัน
เหมือนกันเลย
<laughs> เป็นไงบรรยากาศ
คือโดยรวมสรุปแล้วหนาวจนได้อ่ะบรรยากาศดีมากแต่เขาบอกว่าวันนี้จะหนาวกว่าเดิมอีกอ่ะ
หนาวจนได้ เขาบอกว่า
เสียดายอ่ะ
แล้ว
ถ้ามาหน้าหนาวถ้ามาหน้าฝนก็น่าจะสวย
โดยรวมของลานพอใจไหมครับ
พอใจทุกคนเงียบสงบ มีเจ๊นิดนึงเจ๊หมานิดนึง
ห้องน้ำเป็นไงห้องน้ำเราคิดว่าเพียงพอไหมห้องน้ำ
น้ำ พอห้องน้ำอ่ะเยอะสะอาดด้วย
เดินไกลไหมครับหลังจุดที่เรากางเดินไกลไหมห้องน้ำ
ไม่ไกลมันมีรอบทิศเลยอ่ะจะไปฝั่งซ้ายฝั่งขวาข้างล่างก็มีคือแบบมีให้เลือกเยอะแล้วก็
อืม
คือตอนกลางคืนก็คือเงียบอะแบบว่าสงบ คือมันเหมือนมันอยู่บนเขาอะมันไม่มีอะไรรบกวนเลยเสียงแบบ สนิทเลยนิ่งสนิทเลยเงียบสนิทเลย เป็นอะไรที่ประทับใจ
ครั้งแรก ในวัยอายุเท่าไหร่นะ
30 เฮ้ย
30 นี่เป็นครั้งแรกนะ
จะ 30แล้ว กับข้าวเช้าก็อร่อย
<laughs> แล้วจะลาไปด้วยภาพอะไรครับเนี่ย
วันนี้เราจะลาไปด้วยภาพ ลาก่อย ลาไปด้วยภาพลาก่อยเราจะลาไปด้วยภาพ
เออที่เย็น
ของวิวข้างหลัง
ของวิวข้างหลังครับ
ใช่
แม่แพรรี่ยืนเก๊กนิดนึง
ไม่รู้
ที่ลมๆก็ไม่ไปด้วยนะ
ใช่พวกหนูจะยืนเก๊กตรงนี้แหละ เลย เนี่ยสวยมากคือข้างหลังไปไม่มีอะไรเลยเป็นภูเขาทั้งหมดอ่ะ ถ้าหน้าหนาวอ่ะหน้าฝนนั้นน่าจะสวยมาก มันน่าจะเขียวไปหมด
จะกลับมาใหม่ไหมครับหน้าฝน
หน้าฝนกลับมาใหม่แล้วอะ ขอยืมเต็นท์พี่อั๋นไปแล้ว
เอาให้เยี่ยมเลย
ใช่พี่อั๋นให้ยืมเต็นท์ไปแล้ว
งั้นวันนี้เราก็ปิดกล้องกันไปแค่นี้นะครับ
บ๊ายบาย
ไว้พบกันคลิปใหม่ครับบ๊ายบายครับ